ด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วยขยันหน่อย แต่ว่าไอ้ที่มันไม่มีลมเนี่ยมันลำบากมันขาดออกซิเจน เห็นไหม ไอ้เรื่องน้ำเสียเราไม่กลัว แต่เรื่องไม่มีออกซิเจนนี่เรากลัว แต่ตัวนี้มันก็เติมออกซิเจน
หมดละกระป๋อง กลิ่นดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
ไม่มีละ แค่คาวตื่นนิดๆไม่เห็น เห็นไหม ไอ้ไอ้ปูนนั่นน่ะ ถ้านั่นจะไปซื้อใหม่ราคาถูกกว่า ไอ้นั่นเก็บไว้บำบัดน้ำ เพราะว่าต้องการปรับ พี เอช อะถ้าเราจะมาลองพื้นเนี่ยไปซื้อโดโลไมต์ธรรมดา มาใส่
เมื่อหลายวันก่อนเขามีการวิทน้ำออกจากบ่อค่ะ แล้วก็จับกุ้งจับปลาไป นะคะ ทีนี้ว่ามันมีปลาตัวเล็กที่มันเอาออกไม่หมด มันก็เลยลอยเน่าตายแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น นี้วันนี้อาจารย์สุวัฒน์ก็มาเห็นก็เลยแนะนำให้เอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เราหมักไว้แล้วเนี่ย เอามาชโลม ตอนนี้กลิ่นเน่าเหม็นหายไปเลยค่ะ ก็เหลือแต่กลิ่นจุลินทรีย์หน่อกล้วยกลบไปแทนนะคะ และเดี๋ยวจุลินทรีย์ก็จะทำ เอ่อเติบโตในน้ำน่ะที่เขาราดลงไปเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะช่วยบำบัดกลิ่นเน่าเสียตรงนี้ค่ะ อันนี้เขาไปตักมาเพิ่ม มารดเพิ่ม อันนี้ถ้าเราได้ได้ ได้มาเห็นในวันที่มันเพิ่งเน่าเสียใหม่ก็จะราดตั้งแต่วันนั้นนะคะ แต่นี่ ก็มาวันที่เขาวิทน้ำไปประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วอะค่ะ นี่ กลิ่นหายเลยค่ะ กลิ่นเน่าหายเลย ก็จะมีกลิ่นของจุลินทรีย์หน่อกล้วยซึ่งหอมมากๆเลย ค่ะ นี่ค่ะ นี้เดิมเป็นวังกุ้งนะคะ แล้วก็จะมีปลาหลงเหลืออยู่ ตัวเล็กตัวน้อย นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองติดตามสูตรแล้วก็ลองไปทำดูนะคะ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวเล็กๆ กลิ่นหายเลยค่ะ กลิ่นเน่า ถ้าใครอยากทดลองว่ามันมีผลได้ผลจริงหรือเปล่า ก็ลองทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้ามีขี้เป็ด ซึ่งขี้เป็ดเนี่ย ขี้ไก่เนี่ยกลิ่นแรงมาก เราก็ลงราดลงไป กลิ่นมันก็จะหายเดี๋ยวนั้นเลย หรือแม้แต่ถ้าเรามีท่อน้ำในห้องน้ำอุดตันหรือเหม็นเนี่ย กลิ่นฟุ้งลอยขึ้นมา เราก็ราดลงไป หายทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวจะเขียนสูตรไว้ให้นะคะ